ได้รับสินค้าจากคุณจิราสินนะคะ ขอนแก่น ส่งกลับคืนมาในสภาพแบบนี้ต้องขอตรวจสอบนะคะ ว่าสินค้ามีปัญหาหรือเปล่าเปิดค่ะ มาถึงร้านก็อยู่ในสภาพแบบนี้นะคะ สินค้าที่ลูกค้าซื้อไปคือเครื่องเขย่ามอเตอร์คอนกรีตสามร้อย สามร้อยแปดสิบโวลต์ เอ่อ แซด ดับเบิลยู หนึ่ง นะคะ เนี่ยให้ bubble มาอย่างเงี้ย เนี่ยสินค้ามาแบบอย่างเงี้ย มีรอยถลอก มีรอยบุบนะคะ มีคือขายต่อไม่ได้อะค่ะ สีเสียหมดเลยนะคะ เขาไม่ลองโฟมกลับมาให้เรานะคะ ทั้งๆที่ตอนสินค้าเราไปเนี่ย สินค้าเราไปนี่กล่องเดิมก็ไม่ได้กลับมานะคะ เรามี bubble ให้ มีโฟมให้ มีกล่องให้ แล้วก็ห่อด้วย bubble อีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะลองดูนะคะว่าสินค้าเนี่ย ที่ส่งส่งก่อนส่งเนี่ยจะเป็นลักษณะยังไงนะคะ กล่องที่เราส่งไปนะคะ จะเขียนเป็นอย่างนี้นะคะ สองร้อยห้าสิบวัตต์ สามร้อยแปดสิบโวลต์นี่นะคะ ในกล่องเนี่ยมันจะมี โฟมให้อีกทีหนึ่งเนี่ยนะคะ ซึ่งกล่องลูกค้าไม่ส่งกลับมา เรามีกล่องนี้เสร็จแล้วเราจะมีโฟมอีกทีหนึ่งมี bubble หุ้มข้างนอกให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตามภาพที่เราวางไว้ให้คือจะเป็นลักษณะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมี bubble อยู่ข้างนอกให้เป็นอย่างนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ หุ้ม หุ้มอยู่ประมาณนี้นะคะ เวลาเราส่งไป โอเค โอเค เดี๋ยวเปิดดูข้างในนะคะ ว่าสิ่งที่เราห่อให้เขามีอะไรบ้าง ยังไง เนี่ยค่ะ ลักษณะที่เราเรา